อักษวะคอมพานี Megic Pen ทำมาจากโลหะและมีความแข็งแรง จับถนัดมือสะดวกต่อการใช้งาน หมึกดีเขียนลื่น พร้อมสลักชื่อฟรี มี QR code ไว้สแกนเช็ค Serial Number แถมกล่องปากกาของเรายังผลิตจากวัสดุรีไซเคิล มีความรักโลก ดีไซน์เก๋ สีสัน unique Megic Pen ราคาเพียง 499 บาท รับประกันฟรี 1 ปี รีวิวจากผู้ใช้จริง